بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมที่มีเกียรติครับรายการเอ็กซเรย์สังคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ เราพยายามนำเสนอเรื่องราว ไกลตัวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์เรื่องของการที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นเทคนิคในการดำเนินชีวิตหรือทักษะชีวิตที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อการเป็นอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นเพื่อเราสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข เราเกิดมาไม่ใช่เพื่อที่จะ หาความสุขใส่เฉพาะตัวเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหากแต่ว่าเราจะต้อง พยายามให้สุดวิธีสุดความสามารถที่จะมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้เช่นเดียวกัน ครับสำหรับผู้ร่วมรายการ อาจารย์ชาฟรีไม่มาดพบกับพี่น้องกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับในตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยถึงเรื่องการวิธีการที่เราจะต้อง เอ่อ ตักเตือนหรือวิธีการที่เรากรณีที่มีคนทำผิดเราจะต้องเตือนเขาอย่างไรนะครับต้องเข้าใจในประเด็นปัญหาเดิมๆของเราที่เราตั้งโจทย์เอาไว้ก็คือการ บทบัญญัติอิสลามที่ว่าด้วยการเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของผู้อื่นเราอยู่ในสังคมเราจะต้องแคร์ความรู้สึกเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของผู้อื่นให้มากเป็นพิเศษแต่ตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยในกรณีคนทำความผิด เราจะต้องเตือนเขาอย่างไรนะครับอาจารย์ก็ได้ยกได้ได้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างในประวัติศาสตร์สำหรับในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง ก็คือเราจะต้องเข้าใจ จะต้องมีความ รู้มีความเข้าใจถึงมารยาทในการตักเตือนเนื่องจากเกี่ยวข้องกันอยู่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงการที่เราไปตักเตือนคนผิดนี่เราต้องทำอย่างไรบ้างแต่มาวันนี้เราจะต้องเข้าใจวิธีการเมื่อว่ามารยาทในการตักเตือนนี้จะต้องเป็นอย่างไรบ้างครับนี่คือคำถามที่ผมถามอาจารย์ในวันนี้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะพี่น้อง ผู้ที่กำลังติดตามรายการเอ็กซเรย์สังคมนะครับนะซึ่งเราพูดถึงเรื่องของ มุสลิมในเรื่องศาสนาอิสลามนะกับความ ให้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของเพื่อนร่วมสังคมรวมญะมาอะห์รวมองค์กรนะ ซึ่งเรามาคุยในวันนี้นะซึ่งเป็นประเด็นไหมนะเกี่ยวกับเรื่องของเราจะต้องเรียนรู้ศึกษาเรื่องของมารยาทในการตักเตือนไม่ใช่เรื่องของการตักเตือนนะ
ครับ
มารยาทหรือวิธีในการตักเตือน
ครับวิธีการในการที่จะตักเตือน
นะ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างหนึ่งก็คือการตักเตือนกัน
ครับ
นะนี่คือเป็นปัญหาเลยนะเตือนกันไม่ได้นะหรือมีปัญหาในเรื่องการเตือนนะเพราะฉะนั้นอิสลามมีความละเอียดพอนะครับดังนั้นส่วนหนึ่งจากมารยาทอัคลากจริยธรรมที่ดีของมุมินนั่นก็คือเราจะต้องเป็นกระจกเงานะให้กับพี่น้องของเรา นะหมายถึงพี่น้องมีข้อบกพร่องนะมีข้อตำหนิเราจะต้องเป็นกระจกเงาส่องให้เขานั้นได้เห็นภาพ
ครับ
นะ ที่จริงๆว่ามันมันมันผิดอยู่ตรงไหน
ครับ
บกพร่องตรงไหนนะดังนั้นถ้าเราเห็นว่าพี่น้องของเรานั้นทำดีแล้วถูกต้องแล้วหน้าที่ของเราก็คือสนับสนุน
ส่งเสริมสนับสนุนให้ทำต่อ
ส่งเสริม ให้เขาทำดีอย่างต่อเนื่อง
ให้เขามีความมั่นใจต่อไปเห็นด้วย
นะ แต่ถ้าเห็นว่าเขานั้นมีจุดบอด
มีจุดบกพร่องอยู่
มีข้อบกพร่องนะเราก็พยายามที่จะ ปิดนะหรืออุดในสิ่งที่ว่ามันเป็น
ครับ รอยรั่วอุดช่องว่าง
ช่องว่างหรือข้อบกพร่องอันนั้นนี่คือนี่คือหน้าที่ของมุสลิมเรานะและก็
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่อัลกุรอานนะได้ได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเนี่ยหน้าที่ของผู้ศรัทธาเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ ครับครับพี่น้องต้องเข้าใจประเด็นตรงนี้นะครับว่าคือเรากำลังพูดถึงมารยาทในการตักเตือนวิธีการที่เราจะตักเตือนพี่น้องของเราเทคนิคในการตักเตือนนะครับคนที่จะไม่ได้ปัญหาเหมือนที่อาจารย์ชพรีได้พูดวันก่อนปัญหาเมื่อเรากลับมาวิเคราะห์แล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวหลักการมากเท่าไรแต่ปัญหาอยู่ที่วิธีการบางครั้งเราเจตนาดีที่จะตักเตือนพี่น้องของเราแต่เป็นสาเหตุให้เขาปฏิเสธต่อสุนนะห์ของนบีเป็นปฏิเสธให้เขาได้ผิดลังให้ออกห่างต่อจากอิสลามซึ่งถือเป็นการขาดทุนอย่างมากฉะนั้นวิธีการ
ครับ
ที่เราจะต้อง ปฏิบัติต่อพี่น้องของเราต้องทำอย่างไรบ้างเมื่อที่อาจารย์บอกว่าในเรื่องของอัลกุรอานอัลกุรอานได้บอกว่าอย่างไรครับ
ก็ อัลกุรอานในสุเราะห์สั้นๆสุเราะห์นึงเนี่ยชื่อว่าอัลอัสร
ครับสุเราะห์อัลอัศร
นะ ก็ได้พูดถึงเรื่องของการตักเตือนไว้เป็นโครงสร้างหลัก
ครับ
นะของประชาชาติและก็เกี่ยวนำมาเกี่ยวพันกับอะไรความรอดพ้นของมนุษย์ด้วยในเรื่องของการตักเตือนกันนะในสุเราะห์วัลอัสรอินนัลอินซานะลาฟีคุสนะซึ่งอัลลอฮ์ได้ทรงสาบานโดย
ครับ ครับ
โดยการสมัยโดยยุคเวลา
การเวลา ครับ
นะอัลอัสรคือเวลา นะสาบานว่าอินนัลอินซานะลาฟีกุสแต่จริงมนุษย์ นะตกอยู่ในภาวะของความขาดทุน
ขาดทุนนะครับ
คำว่ามนุษย์นะซึ่งสาบานโดยเวลานั้นหมายถึงว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นะตั้งแต่ยุคอดีตจนกระทั่งยุคอนาคตต่อไปถึงวันกิยามะห์
ครับ ครับครับ ก็คืออยู่
จะตกอยู่ในความขาดทุน
สภาพเดียวกันคืออยู่ในความเวลาขาดทุน
อ่า ไม่ได้เฉพาะยุคของเราปัจจุบันหรือยุคของท่านนบีแต่
ครับ ก็คือต่อไปในอนาคต
ทุกยุคทุกสมัยมนุษย์จะขาดทุนทั้งหมดเลย
จะนั้นนะครับ อืม
นะอิลลัลลซีนะอามานูยกเว้นคนที่มีอีมาน นะนั่นคือคนที่ไม่ขาดทุนไม่ว่ายุคไหนนะไม่ว่ายุคไหนตั้งแต่อาดัมเลยมาเนี่ยถ้าเขาอีมานเขาไม่ขาดทุนแต่ถ้าไม่มีอีมาน
ครับ ครับ
เขาจะขาดทุนนะ
เงื่อนไขของคนที่ว่าจะขาดทุนไม่ขาดทุนขึ้นยศตรงนี้ครับก็ขึ้นยศ
ครับนะโยกับอีมาน
หนึ่งประการแรกคือเขาจะต้องเป็นคนที่อีมานเป็นคนศรัทธา
วะอามีลุสซอลิฮัตนะ อ่าประการที่สองก็คือ
ครับ
สร้างคุณงามความดี
ประกอบคุณงามความดีจะเป็นเงื่อนไข
คือปฏิบัติตามศรัทธาที่ตัวเองศรัทธาไว้นะปฏิบัติเนี่ยก็เราเป็นอามันซอละ
ครับ ครับ
นะเป็นความดีงามนะหลังจากนั้นทำความดี ตาม แนวทางอีมานแต่เรายึดมั่นอยู่แล้วนั้นไม่เพียงพอวะตะวาซอบิสซบ
ครับ ครับ ครับวัตสะ
ตัวที่ก็วะตะวาซอบิลฮัก
วัตซอบิลฮัก
จะต้องกำชับ
ครับ
นะตักเตือนกันในเรื่องของอัลฮัก
ตักเตือน ครับตักเตือนแนะนำ
นะนี่คือหน้าที่ของอุมมะห์หน้าที่ของมุสลิมเราจะต้อง
ครับ
สอนต้องแนะนำต้องนะซีฮัตต้องตักเตือนตะวาเซา
ครับ
นะรวมมือกันนะเพื่อที่จะให้ความถูกต้องนั้นมันปรากฏนะ วะตะวาเซาบิศบวะตะวาเซา
บิศบ
บิศบหลังจากนั้นเราก็ต้องรวมมือกันตะวาเซากันไม่ใช่ทำคนเดียวแล้วนะตะวาเซาคือต้องมีโคกรณีกันโครวมกันบิศบในเรื่องความซอบัตอดทนนะครับ
ครับ ครับ ครับจากสำนวนของอัลกุรอาน อินนันอินซานะลาฟีกุสบอกแต่จริงมนุษย์ทั้งหมดอยู่ในการขาดทุนแต่เงื่อนไขหรือจุดแบ่งแยกเส้นแบ่งของคุณจะไม่ขาดทุนก็ต้องมีลักษณะสี่ประการดังต่อไปนี้
ครับเสพราการด้วยกัน
หนึ่งจะต้องเป็นผู้ที่อีมานผู้ที่ศรัทธามั่นคงในอัลลอฮ์ เงื่อนไขของการศรัทธาต่อจากนั้นต้องวะอามิลุสซอลิฮัตในสิ่งที่เขาอีมานในสิ่งที่เขาศรัทธาแล้วเขาก็ต้องนำมาสู่การปฏิบัติประกอบคุณงามความดีและประการที่สามวะตะวาซาบิลฮักและการแนะนำตักเตือนกันกำชับกันในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของสัจธรรมในเรื่องของอิสลามและประการที่สี่วะตะวาซาบิซับและก็กำชับตักเตือนกันในเรื่องของความอดทนนี่คือคุณลักษณะสี่ประการที่ทำให้เขารอดพ้นจากความขาดทุนนะครับอาจารย์แม่นนะครับ
ครับนะครับกับประเด็นของเราก็คือการ นะซีฮะห์
ครับ
การตักเตือน
เตือน
วิธีการมารยาท ก่อนที่จะตักเตือนเพื่อนเนี่ย เราต้องรู้อะไรก่อนครับ
ครับต้องโล
เราจะต้องรู้ มารยาท
ครับ
เราต้องเข้าใจมารยาทเราต้องรู้วิธีก่อนนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนขึ้นมาทำหน้าที่ตักเตือนกันได้โดยที่ตัวเองนั้นขาดคุณสมบัติแต่ไปตักเตือนคนอื่น
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะแทนที่จะนำไปสู่ความดีมันกลับนำปัญหา
เข้ามา ครับ
นะมาแทนที่นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าความชั่ว นะไม่สามารถนะหมดไปได้จากสังคมหรือคน แต่มีข้อบกพร่องมีข้อผิดพลาดในสังคมนี่คือไม่สามารถกำจัดไปได้อันหนึ่งมาจากบางครั้งนะอัลลอฮ์ไม่ให้เกิดความสำเร็จอันหนึ่งจากเรานั้นไม่ได้ศึกษาขั้นตอนเหล่านี้นะครับนะทุกคนทำหน้าที่นะซีฮัตแต่ทุกคนไม่เคยศึกษาเรียนรู้จิตวิทยา
ครับ ครับ ครับจะวิธีครับ
นะความจริงจังจริงใจในการนะซีฮัตว่า
วิธีการ
เออเราหาวิธีการอย่างไร
ครับ
เมื่อนะซีฮัตแล้วเขายอมรับในสิ่งที่เรานะซีฮัต
ครับไอเกิดผลในสิ่งที่เรานะซีฮัตพอบางครั้งเราไม่อาจปฏิเสธได้คำนะซีฮัตเราความปรารถนาดีของเราแต่กลับกลายทำให้เขาพันห้า
ครับ
ไปจากซุนนะห์ทำให้เขาปินลังให้จากอิสลามอันเนื่องจากรับไม่ได้
ครับ
ด้วยวิธีการของคนที่มานะซีฮัต
อัดดีนุนนะซีฮะซึ่งมันเป็นหะดีษสั้นๆหะดีษหนึ่งนะซึ่งความหมายแล้วนะก็ว่าอันนะซีฮะจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าจะแปลว่าตักเตือนเพียวๆหรือคำเดียวนี้มันก็
ก็ ไม่ก็ไม่เข้าใจ
ยังไม่ตรงประเด็นหนักนะเพราะก็ว่านะซีฮะในในในเชิงภาษาแล้วแปลว่า
ครับ อืม
ความบริสุทธิ์ความจริงใจ
ความบริสุทธิ์ความจังความจริงใจนะครับน่าจะตรง
อ่าแต่มีต่อเพื่อนเพราะฉะนั้น
ศาสนาคือความจริงใจ
ฉะนั้นก็ว่าอัดดีนุนนะซีฮะนั้นศาสนาคือการเตือนกันด้วยความจริงใจ
เตือนไปด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจเตือนเพื่อให้พี่น้องของเราได้รอดพ้นจากสิ่งนั้น
อ่า เตือนเพื่อยอมรับเพื่อให้เขายอมรับไม่ใช่เตือนเพื่อความสะใจหรือต้องการอี
ครับเตือนไป ครับ ครับ
ดิส
เครดิต
ความน่าเชื่อถือ discredit ของเขาบางครั้งวิธีการต่างๆนานานะอยากจะทำลายความน่าเชื่อถือของคนอื่นโดยการบอกว่าเนี่ยเราเตือนนะนะเราหวังดีนะแต่ในความหวังดีนั้นมันเหมือนกับเอาดาบฟาดลงไปบน
ครับ
คอของเขาเลยนะเป็นประมาณประมาณนั้นครับ
ก็ ครับ พี่น้องน่าสนใจตรงที่อาจารย์ชาฟารีบอกว่าตอนนั้น เราติดจำมาตั้งแต่เด็กๆเลยอาจารย์ตั้งแต่คืออดีตนี้มันเป็นอดีตสั้น
ครับ
อดีตยาวกว่านี้แต่คือนี่อดีนุนนะซีฮะเราเราจะพูดกันเป็นประจำศาสนาคือการตักเตือน แล้วเรายังติดในส่วนตัวผมยังคิดอยู่เลยเออมันไม่เข้าใจคำนี้ แต่เมื่อที่อาจารย์ชาฟารีได้ให้คำนิยามว่าคือศาสนาคือความจริงใจที่จะตักเตือนด้วยความจริงใจจะตักเตือนกันด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อให้เขาได้ยอมรับในสิ่งที่เราตักเตือนนะครับนี่คืออัดดีนุนนะซีฮะนี่คือศาสนาอิสลามของเราไปตรงกับอายะกุรอานในซูเราะห์อัลอัสนั่นเองนะครับ กับอาจารย์ต่อเลยครับ
ดังนั้นคนที่ถูกตักเตือนคือ บุคคลที่ถูกตักเตือนเป็นบุคคลที่มันย่อมมีข้อบกพร่องอยู่
กับในตัวของเขา
นะ เขาต้องการความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ความสมบูรณ์กับเขาอย่างไร
ครับ
นะนี่คือนี่คือวิธีการนี่คือขั้นตอนที่ แต่เราจะต้องคำนึงถึงไม่ใช่ตักเตือนเขาเพื่อให้เขาเกิดความผิดแต่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ความผิดแต่ยิ่งใหญ่ตรงไหนล่ะเตือนโดยไม่คำนึงถึงว่าเขายอมรับหรือไม่ยอมรับ
ครับ
บางครั้งโดยการเตือนเป็นสาเหตุชักนำเขาไปสู่การปฏิเสธ
ครับ
องค์การหรือสุนนะของท่านนบี นะ
คำเตือนบางครั้งเปรียบเสมือนคำพิพากษาทำให้เขาเหมือนมีความผิดอย่างมหันต์
ครับ
นะครับ
ดังนั้นคือเป็นธรรมชาติคนเรานี่มักจะ มีความรู้สึกต่อต้าน
ครับ
กับบุคคลที่เราว่าเขาไม่ปรารถนาดีต่อเรา นะเราจะต่อต้านแม้จะเอาของดีมาให้แต่เรามองว่าไม่ดีเนี่ยนี่คือวิธีการนาซีฮัตทั้งสิ้นนะ
อืม
ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง มันมันเป็นเรื่องละเอียดนะการนาซีฮัตบางครั้งผลของมัน
ครับ
นำไปสู่ความแตกแยก
ครับ
ประโยชน์เกิดกับชัยฏอนอ่าเกิดกับอิบลิสชัยฏอน
ครับอืม ครับ
แทนที่จะเกิดกับอีมานกับมุมินแต่กลับกลายไปนะท่านนบีก็เลยบอกว่า
ครับ ครับ ไปเกิดกับ เขาตามชัยฏอน
ลาตุอีนูอะลาชัยฏอนในการเตือนในการคือ
อืม
ระวังอย่าให้ความเข้มแข็งกับชัยฏอน
ครับ
นะบางทีเราไปเตือนพี่น้องนี่ แต่เกิดเขาเรียกว่าการนาซีฮัตนั้นเป็นการเสริมกำลังให้กับชัยฏอนที่จะทำงานมากยิ่งขึ้น
กับชัยฏอน อืมครับ
ชัยฏอนตรงไหนล่ะพอเตือนปุ๊บกลายมาเป็นศัตรูกันเลย
ครับ
นะตัดญาติขาดมิตรกันเลย
แทนที่จะเตือนโดยรักอืมครับ
แล้วก็คนเราโดยธรรมชาตินะถ้าโกรธกันมันมันมันไม่ได้โกรธกันสองคนหรอก
ครับ
อย่างน้อยถ้าผมกับอาจารย์
ครับ
ยูซุฟโกรธกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับ
ครับ
ผมกับอาจารย์นะอย่างน้อยโลกของผม
ครับ คำเครือญาติ
โลกศิษย์ของผมญาติพี่น้องของผม
ของผมจะเกี่ยวข้องมาหมด
เกี่ยวพันกันหมดเลยฉะนั้นเราจะเห็นปัญหาสังคมเนี่ยมันจะเป็นการลักษณะมันเกิดปัญหาระดับ
อ่าครับ อืม
กลุ่ม
ครับ
หรือระดับองค์กร ระดับ มวลชนนะนะมันไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างคนสองคนนะฉะนั้นสิ่งนี้อิสลามเลยกันเอาไว้นะ
ครับ อืม
อย่าให้ชัยฏอนนั้นมันมา สร้างความเข้มแข็งให้กับการอะไรเรามาเตือนพี่น้องของเรา
อย่าให้การนะซีฮะห์คำตักเตือนของเราเป็นเหตุผลที่จะไปช่วยชัยฏอนมีความเข้มแข็งขึ้นน่าคิดนะครับพี่น้องอย่าให้คำตักเตือนของเราจนกระทั่งเหมือนกับไปช่วยให้ชัยฏอนมีความเข้มแข็งขึ้น
ครับ ครับ
ขณะที่เราต้องการคำตักเตือนของเราให้พี่น้องมุสลิมของเราให้พี่น้องมุมินของเราได้รับความดีงามให้ได้รับความเข้าใจให้รับความลึกซึ้งต่อศาสนาแต่ขณะเดียวกันเหมือนกับไปเพิ่มพละกำลังให้ชัยฏอน
นะ
นะครับเป็นสิ่งน่าคิด
หมายถึงปลุกนะกระตุ้น
ครับ
นะให้ชัยฏอน
ครับ
เข้ามาในตัวของเราแล้วก็ปิดประตูความดีนะปิดประตูความดีแล้วก็หนทางที่ไปรับคำนะซีฮัตคำเตือนพี่น้องนั่นคือปิดประตูตายไปเลยตรงนั้นไม่เกิดผลแต่ประการใด
อืม ครับ
ถ้าการตักเตือนผลลัพธ์ออกมาในลักษณะ เหมือนเทวานี้ ถ้าว่ามีผลประโยชน์อันใดกับการตักเตือนเวลานั้น
ครับ
นะบุคคลนี้กับผู้ที่ถูกตักเตือน มันไม่เกิดผลอะไรเลยกับสังคมแต่ผู้ที่ได้รับประโยชน์เต็มๆก็คือ
ไม่มีประโยชน์อันใดครับ เกิดชัยฏอน
ศัตรูของอีมาน
ครับ
นะนั่นคือเห็นได้เด่นชัดนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเราอย่ามาดีใจภาคภูมิใจกับการ แตกแยกของสังคมว่าเรานั้นโยฝ่ายสัจธรรมพี่น้องนั้นโยฝ่ายผิดนะพี่น้องลงผิดนะฮาดาฮาดาฮุมฮาดาฮุมุลลอฮ์ก็อัลลอฮ์ส่งฮิดายะห์พี่น้องเราอย่ามาภาคภูมิใจกับว่าเรานั้นทุกนะแต่ทั้งหมดนั้นมันจะโยกันได้อย่างไรในเมื่อคนอีกกลุ่มนึงเขาลงผิดนะเราถูกต้องแล้วก็เป็นข้อปีพาทกันอยู่แต่หน้าที่ของเราทำเพื่อให้ทั้งผู้ที่ลงผิดกลับมาอยู่บนหนทาง
ครับ ครับ ถูก ครับ ครับ
นะคนที่ถูกต้องแล้วก็ปรับปรุง
ครับไอ้ดีขึ้น
ให้ดียิ่งขึ้นนะนี่คือสิ่งที่อิสลามต้องการนะครับ
ครับ ครับนี่คือสิ่งที่เป็นข้อคิดให้กับสังคมนะครับโดยเฉพาะเราที่ต้อง เอ่ออยู่รวมกันกับพี่น้องหลายๆกลุ่ม ในสภาพความรู้พื้นฐานความรู้หรือพื้นฐานความเข้าใจที่แตกต่างกันไปในบางครั้งคำตักเตือนของเราเป็นเหมือนไปยัดเยียดให้เขาปฏิเสธต่ออิสลาม หรือคำตักเตือนของเราเหมือนกับเป็นการไปทำลายเขาโดยวิธีการโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้บางครั้งเมื่อที่อาจารย์ชาฟรีบอกนี่แหละเรานี่ยืนอยู่บนจุดที่ถูกต้องแล้วคนที่เหลือนอกจากเรานี่เป็นคนที่ผิดพลาดทั้งหมดเป็นคนหน้าตำหนิทั้งหมดจนกระทั่งเขาไม่สามารถรวมตัวกันได้ นี่คือจุดใหญ่นะครับที่เราจะต้องคิดพร้อมๆกันในเมื่อศาสนาคือความบริสุทธิ์ใจในการตักเตือนกันครับ
ครับ มีคำพูดหนึ่งของนักดุอาตนะ
ครับ
คนที่ทำงานเชี่ยวชาญในด้านการเผยแผ่เนี่ย
นะเผยแพร่ครับ ครับ
ท่านได้บอกว่าเพื่อ ให้ระวังนะคือจงให้การให้คำนะซีฮัตให้การตักเตือนของท่านต่อพี่น้องนั้นเป็นในลักษณะการให้กำลังใจ
อ่าครับ
นะให้กำลังใจหรือ เพิ่มไม่ได้เพิ่มความความบายใจ
ครับ
ไม่ใช่ เอามาตีแพ้นะ
ครับ
ไม่ใช่เอาความผิดของเขามาตีแพ้มาประกาศแต่ว่า
ครับ
เป็นการบอกให้กำลังใจให้เขานั้นมีความ
ครับ มีความ
ฮึกเหิมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะนั่นคือ
ครับ ก็คือขยายความจากที่อาจารย์บอกคือในในในคำตักเตือนของเราให้เป็นการให้กำลังใจกับผู้ที่รับการตักเตือน
ครับอ่า
ให้เขามีกำลังใจในความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติต่อแต่อย่าให้การเตือนของเราเป็นการประจานเป็นการไปเปิดแพร่ของเขาให้ให้มันเห็นชัดมากขึ้นแต่ให้กำลังใจว่าทำต่อก้าวไปต่อไปได้นี่คือคำพูดนะครับน่าคิดนะครับ
อืม อ่า และ ครับอืม คือและก็ท่านพูดต่อบอกว่าเรื่อง โอ้และก็แนะนำในสิ่งที่ถูกไม่ใช่ไปตำหนินะ
ครับ อ่าครับ
แนะนำคือปรับของแต่พิษนั้นให้มันซอแฮ
ครับ
ไม่ใช่ไปตัจเรียนะไม่ใช่ไปสร้างบาดแผลหรือไป
ครับ
ให้มันมี
ครับ
มีประวัติด่างพลอยนะครับคือ
ครับ
ปรับให้มันถูกต้องขึ้นมานั่นคือวิธีการนะครับ
ครับ วิธีการสำคัญเลยครับพี่น้องจากตรงนี้ก็คือการที่เรา ตักเตือนเพื่อให้กำลังใจให้เขาได้ปรับปรุงปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงและก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำต่อและก็ไปตักเตือนจากความผิดของเขาให้ถูก
ครับ
ความผิดของเขาให้มีความถูกต้องและก็ไม่เป็นการไปประจานหรือเป็นการไปไปสร้างบาดแผลเขาจนกระทั่งเขาไม่มีที่ยืนจนกระทั่งเขารู้สึกว่าผิดจนกระทั่งไม่สามารถพบหน้าใครได้ นี่คือคำพูดที่สำคัญนะครับคำพูดของถือว่าเป็นคำพูดอีกประโยคนึง
ดังนั้นบางครั้งที่มันเป็นอยู่ในสังคมนี้ ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นการนาซีฮัตหรือการตักเตือนนะ
ครับ
เพราะว่าดูแล้วมันลักษณะมันผมเคยพูดว่ามันเหมือนกับการกระทำของนักการเมือง
ครับ
นะมันเป็นการโจมตีกันมากกว่ามันเป็นการ
ครับ
ดิสเครดิตคนกันมากกว่า
แม้กระทั่งในนักดูอาตเราใช่ไหมนักคนธรรมาอิสลาม
นั่นก็คือในวงการดะวะห์ในการเผยแพร่นะ
ในวงการนักวิชาการอิสลามกับเผยแพร่ไม่โดนเราไปซึมซับการเมืองมาเกินไป
มันไม่ใช่เป็นการ เพราะการนาซีฮัตคือเสริมความแข็งแกร่งให้กับมุสลิมนะแต่ว่านาซีฮัตที่เกิดขึ้นเป็นการบ่อนทำลาย
ครับ กลับไปบอลทำลายไปทำลายให้อ่อนแอลงมาแต่จะเข้มแข็ง
นะ ครับ เรามาฟังคำพูดหนึ่งของอิหม่ามชาฟีอิหม่ามชาฟีบอกว่า ใครเตให้ข้อคิดกับพี่น้อง ให้ข้อคิดให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับพี่น้องเขาแบบลับๆนะฟะกอดนาซอฮะฮู
ครับ
นั่นคือการนาซีฮัตเขาแล้ว
อ่านั่นคือนะซีฮัต
วะซานะฮู และก็เป็นการกระทำแต่ให้ให้มันเกิดความซานซานะก็คือสวยงาม
ครับ
นะดี
อ่าครับครับ
นะ และอิหม่ามชาฟีบอกว่าและใครให้ข้อคิดตักเตือนพี่น้องของเขา เปิดเผยกันเลย
ครับ
นะมีเสื้ออะไรแต่ว่าคนโรได้หมดในเวลาเดียวก็คือแผ่กระจายไปเลยอิหม่ามชาฟีบอกว่าฟะกอดฟะดอฮะฮู
อืม ประจานไปเลยเตือนไปเลย
นั่นคือการประจาน
ประจาน
นะนั่นคือการประจานวะชานะฮูและก็ทำให้มัน
มันตรงกันข้ามกับสวยงามก็คือความ
อ่าคือน่ารังเกียจนะ
น่ารังเกียจ
มันแหละแล้วกระยะกระแยงไม่ดีนะครับ
ครับอีกครั้งครับที่อาจารย์ชาฟรีได้บอกก็คือคำพูดของอิหม่ามชาฟีคำพูดที่ยิ่งใหญ่กับผู้ใดที่เตือนพี่น้องของเขาอย่างลับๆก็คือ ตั้งใจเจตนาที่จะเตือนของเขาให้ได้ดีขึ้นเขาถือว่าเป็นการตักเตือนที่แท้จริง
ครับ
และก็เป็นความสวยงามมาก ในขณะที่ตรงกันข้าม เขาเตือนพี่น้องของเขา อย่างเปิดเผย อย่าง ไม่ปกปิด เขาถือว่าเป็นการประจานมากว่าการตักเตือนและก็เสื้อสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นความสวยงามแต่เป็นความน่าตำหนินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคือหนึ่งจากคำพูดของอิหม่ามชาฟีเราเตือนพี่น้องก็คือเราหวังผลบุญและก็เตือนอย่างลับไม่ไปประจานต่อหน้าคนไม่
ครับ
บูดดานน้ำชาไม่ได้ตักเตือนต่อหน้าหรือเป็นการตำหนิแต่เตือนเพื่อหวังไว้เขาได้จำนนในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดได้ได้เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนั่นเองนะครับ
สังคมทุกวันนี้ก็ ก็เตือนแบบลับเหมือนกันนะแต่ว่าลับหลัง
กับ รับแล้ว
<laughs> เตือนแบบลับหลังนะคืออาจจะใช้
ครับผม ครับ
เวทีที่มีคนเสียห้าร้อยคนเป็นพันหรือไม่ก็ใช้คอลัมน์หนังสือพิมพ์หรือไม่ก็ผ่านทางอะไร
ครับ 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 โอ้ ครับแต่ยังซื้อทุกวันนี้เราอาจารย์เออสามารถตัดต่อ Facebook ครับ
ทางเฟซบุ๊กทางอะไรคือเขาเรียกว่าเป็นการเตือนแบบลับหลัง
ครับ
นะ
ไม่ใช่ลับๆแต่เป็นลับๆครับ
ไม่ใช่แบบลับๆเพื่อให้เขานั้นนะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือสำนึกนะครับ
ครับนี่คือจะเป็นความ แตกต่างอย่างมากเมื่อจุดประสงค์หรือเป้าหมายของอิสลามที่แท้จริงคือการที่เราได้เข้าใจเรารู้ถึงวิธีการ ตักเตือนมารยาทในการตักเตือนเพื่อนำไปสู่ผู้ที่ผิดพลาดไปเขาจะได้รับ การเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะเปลี่ยนแปลงของเขาอาจารย์จะเพิ่มอะไรบ้างครับตอนนี้กำลังจะหมดเวลา
ครับก็ผมคงจะฝากว่าให้เรา นะใช้ความคิดพิจารณาวิจารณญาณที่อัลเลาะห์ให้เรามีนั่นคือคิดให้มากในเรื่องเหล่านี้เรากำลังสร้างสังคมมุสลิมให้เข้มแข็งหรือเรากำลังทำลายความเข้มแข็งโดยการอ้างถึงหลักปฏิบัติทางศาสนา
ครับ ครับ ครับครับผมจะปิดตาที่คำพูดที่อาจารย์ชวลีบอกเรากำลังเป็นตัวกำลังเป็นคนที่ขับเคลื่อนทำให้สังคมมีความเข้มแข็งหรือว่าตัวเราเองกลับเป็นบอนทำลายทำศาสนาอิสลามให้ตกต่ำและก็อ่อนแอลง นะครับเอ็กซเรย์สังคมในวันนี้ต้องจบ โดยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัสซะดาต
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์